สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับ พบกันแต่ละครั้งผมก็จะนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สำหรับในครั้งนี้นะครับ ผมได้ข้อมูลคาถาป้องกันตัวในภาวะโรคระบาดของหลวงพ่ออุตตมะ จึงนำมาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ และนี่คือรูปของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ หลวงพ่ออุตตมะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์แห่งภาคตะวันตกที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย หลวงพ่ออุตตมะหรือพระราชอุดมมงคลเคยบอกกับลูกศิษย์ไว้ว่า ให้ท่องคาถานี้ในภาวะโรคระบาด แล้วจะปลอดภัยจากโรคระบาดนั้นๆ ผมนำข้อมูลนี้มาฝากเพื่อนๆสมาชิก คงไม่ได้หมายถึงว่าให้ใช้ในภาวะโรคระบาดอย่างเดียว ให้มีความหมายว่าเราจะใช้คาถานี้ป้องกันโรคทั่วๆไปที่เราผ่านพบนะครับ เราอาจจะไปพบปะกับคนที่เป็นโรคใดๆกันแล้วแต่นะครับ เราก็สามารถใช้คาถานี้ป้องกันตัวได้ ความหมายของผมคืออย่างนั้นนะครับ หลวงพ่ออุตตมะท่านเป็นพระผู้นำทางด้านวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมของหมู่บ้านมอญพลัดถิ่นที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ พระราชอุดมมงคลหรือหลวงพ่ออุตตมะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งภาคตะวันตก ท่านมรณภาพที่โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุ 96 ปี ด้วยโรคชรานะครับ ก่อนขึ้นคาถานะครับ ให้ขึ้นนะโม3จบก่อนนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นขึ้นคาถานะครับ จะ1จบ3จบ9จบ หรือภาวนาทุกครั้งที่เรานึกขึ้นได้ก็สามารถใช้ได้นะครับ คาถาว่าอย่างนี้นะครับ เตชะสุเน มะภูจนาวิเว อีกสักครั้งนะครับ เตชะสุเน มะภูจนาวิเว ผมบอกไว้เสมอนะครับ การจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้น ท่านต้องมีความเชื่อในคาถา ท่านต้องมีความศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่ออกคาถามาให้ใช้ และที่สำคัญเลยคือ ท่านต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม ครูบาอาจารย์ท่านออกคาถามาให้คนดีมีศีลธรรมใช้ ซึ่งจะได้ผลท่านก็ต้องเป็นคนดีด้วย การเป็นคนดีนั้นประกอบไปด้วยคิดดีพูดดีทำดี ถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูกผิดเมีย ไม่ผิดสามีชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุรายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง ที่เราเรียกว่าถือศีลห้าสำคัญเลยศีลจะคุ้มครองเราเมื่อเราถือศีลและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ท่านต้องเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตามอารยธรรมที่ดีที่งาม รวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมคาถาที่ใช้จะได้ผลรวดเร็วขึ้น ได้ผลดียิ่งขึ้น เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับครูบาอาจารย์ท่านออกคาถามาป้องกันภัยอันตรายให้กับลูกศิษย์นั่นแปลว่าอะไร ท่านก็อยากให้ลูกศิษย์เป็นคนดี เพราะฉะนั้นการจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้น ผมบอกไว้เสมอว่าท่านต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ การฟังคลิปทุกๆคลิปของผมนั้น ผมพยายามจะบอกว่าท่านต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนั่นเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ